คุณไม่ได้หวังเป็นแค่รองประธานไปตลอดชีวิตหรอกครับ ทางเดียวที่คุณจะขึ้นเป็นประธานคือคุณพยัคฆ์ยอมสละให้ คุณก็เลยอยากเอาชนะใจเขา แล้วถ้าคุณได้เก่งเป็นแฟน มันก็จะเป็นบันไดทำให้คุณได้ไปถึงฝันได้ไวขึ้น
อย่ามาเดามั่ว
แต่ผมว่าผมเดาถูกนะครับ คุณพยัคฆ์ไว้ใจในตัวคุณก็จริง แต่ก็ยังไม่มากพอ นี่ถ้าผมเดาไม่ผิดเนี่ย คุณคงไม่เคยได้รับงานใหญ่ๆเลยสักครั้ง ถ้าไม่มีคุณพยัคฆ์คอยช่วยเหลือ คุณก็เป็นแค่มาเฟียตัวเล็กๆไม่มีตัวตน ขอโทษนะครับ ถ้าผมพูดความจริงถูกทุกข้อ
หมวด
เอางี้แล้วกันครับ ถ้าคุณระแวงในตัวผม ผมไปจากชีวิตเก่งก็ได้
เชิญครับ คุณไปตอนนี้ได้เลยครับ
แต่มีข้อแม้ว่า คุณต้องเอาผมลงไปกองกับพื้นให้ได้ก่อน โอเคไหมครับ
ไม่มีปัญหาครับ
ไม่ทำแบบนี้ได้ไหม เก่งขอร้องแหละ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะ
เราแค่ออกกำลังกายกันนิดหน่อย พี่รับรองว่าจะใช้เวลาไม่นาน
หมวด
ก็พี่ไม่ไว้ใจมัน แล้วถ้าพี่ต่อยชนะ มันก็จะออกไปจากชีวิตเก่ง ก็แฟร์ดีนี่
โอเค งั้นตามใจ พอได้แล้ว หมวด เป็นไงบ้าง
ในเมื่อคุณล้มผมไม่ได้ คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาขวางผมแล้วนะผู้หมวด
ทำไมต้องเป็นเธอ ทำไมเป็นแบบนี้ คนอื่นที่ดีๆทำไมฉันไม่